แบบไหนดีกว่ากัน
ระหว่างเกียร์ธรรมดา
หรือเกียร์ออโต้
คลิปนี้มีคำตอบค่ะพี่ วันนี้พี่เตยเราอยู่กับรุ่นอะไรบ้าง
สำหรับวันนี้นะคะเราอยู่กันกับ ATV ของค่าย แอล แอนด์ พี น้องเมย์นะคะ
อ่า
ทั้งสองรุ่นเลยนะคะ วันนี้อยู่กับ Predator สองห้าศูนย์ นะคะ และตัว Contra สองห้าศูนย์ Pro Max นั่นเอง
Pro Max พี่เตยถ้าเอาแบบ feeling เมื่อกี้นี้ที่เราขับกันตอนแรกเลยอะ
อ่ะ
ก็คือจะเห็นได้ชัดเลยนะว่า Predator น่ะพุ่งไวมาก
ใช่ ดูจากต้นคลิปเนาะตัว Predator พอออกตัวปุ๊บเนี่ยมันจะพุ่งไปเลย
ใช่
ในขณะที่ตัว
อ่า
Contra เนี่ย จริงๆ น้องเมย์ก็กดออกตัวพร้อมกันนะ
ออกตัวพร้อมกันนะนี่ต้องบอกไว้ก่อนว่าตอนขี่เนี่ยคือเราให้สัญญาณพร้อมกันเมย์เป็นคนให้สัญญาณด้วยซ้ำพี่เตย
อ่า
นะคะแล้วก็เป็นคนกดด้วย แต่ปรากฏว่าตอนที่ออกตัวมากลายเป็นว่า
อ่า
Predator พุ่งแบบตกใจเลยอ่ะ
ค่อนข้างทิ้งห่างเนาะแล้วพอมาตอนช่วงความเร็วกลางถือว่าสูสีใช่ไหมแต่พอสุดท้ายแล้วเนี่ยถือว่า
อ่า อ่าใช่
Predator ก็ทำความเร็วได้ค่อนข้างดีกว่า
ถ้าเป็นตามความเข้าใจคนทั่วไปงั้น
อืม
Predator ก็ต้องดีกว่าไหมพี่เพราะแรงกว่า
หลายคนอาจจะคิดว่าแบบพอเห็นจากต้นคลิปใช่ไหม ถ้าอย่างนั้นเนี่ยแสดงว่าตัวเกียร์ manual ทำความเร็วได้ดีกว่าก็จะดีกว่าหรือเปล่า เป็นรถที่น่าซื้อมากกว่าหรือเปล่า
อืม อืม
จริงๆแล้วเนี่ยทั้งสองแบบนะคะ ถูกออกแบบออกมาเพื่อการใช้งานที่ต่างกัน
อ่า
อ่าคือมี เอฟ ซี หลายๆคนนะคะ สอบถามมาเยอะมากๆ ว่าแบบอยู่อย่างลูกค้าเวลาจะซื้อเนี่ยเขาจะถามมาว่าเลือก
ค่ะ
ATV เนี่ยมันมีทั้งเกียร์ออโต้แล้วก็เกียร์ manual
เอาแบบไหนดีใช่ไหมพี่
ซื้อแบบไหนดี แบบไหนดีกว่ากัน ต่างกันยังไง อย่างนี้เนาะอ่า
ค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้ให้พี่เตยให้คำตอบกันดีกว่า ความแตกต่างเนี้ยมันมีประโยชน์ยังไงอะ
มาดูจากข้อดีข้อเสียของเกียร์แต่ละแบบก่อนดีกว่า รุ่น Predator ตัวเกียร์
ค่ะ
manual เนี่ย เกียร์ธรรมดารถเนี่ยมันจะทำให้ได้การควบคุมที่แม่นยำมากกว่า เพราะว่าเราสามารถควบคุมเกียร์ได้เองไง
อืม
เราปรับหนึ่ง
อ่า
สอง สามสี่ใช่ไหมน้องเมย์
อ๋อคือเราสามารถไต่ความเร็วได้เอง
อ่า มันก็จะให้ความแม่นยำในการควบคุมนะคะ ให้ประสิทธิภาพในการขับสูง ก็คือเขาเรียกว่าให้อัตราทดที่ดีกว่าอ่ะถ้าพูดแบบเป็นหลักการนะสำหรับเกียร์ธรรมดานะคะ
อ่า อ่า
ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นเกียร์ที่ให้การควบคุมที่ดีกว่านั่นเองน้องเมย์นะอย่างที่เราเห็นกันอยู่ตอนต้นคลิปว่ามันออกตัวได้แรงใช่ไหมเพราะว่าตามหลักการเนี่ยมันให้อัตราทดของเกียร์น่ะได้ดีกว่า
อืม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  ใช่พี่ อืม
ทำให้ได้แรงม้าที่สูงกว่านะคะ
อ๋อ
มันก็เลยได้ประสิทธิภาพการขับขี่แบบว่าความเร็วความคล่องตัวเนี่ยมากกว่านะคะแล้วก็เกียร์ธรรมดาเนี่ยช่วยเรื่องการประหยัดน้ำมันเขาจะประหยัดน้ำมันกว่า
อืมอืมอืม
ข้อดีขนาดนี้เนี่ยมันก็มีข้อเสียเหมือนกันเพราะว่ามันเป็นเกียร์ manual ใช่ไหมมันต้องใช้การควบคุมต้องใช้ทักษะความชำนาญ
อืม
การเปลี่ยนเกียร์หรือ หนึ่ง สอง สาม สี่ หรือว่า
การไต่ระดับเกียร์ใช่ไหมพี่
อ่ะเกียร์แต่ละระดับเนี่ยเราใช้กับพื้นที่ทางแบบไหนตอนไหนเราควรจะเปลี่ยนเป็นเกียร์ไหน
อืม
ก็ถือว่าต้องใช้ทักษะการควบคุมที่ชำนาญพอสมควรนะคะอาจจะไม่เหมาะกับมือใหม่
อืมอืมอืม
หรือว่าคนที่แบบ
ก็คือมันมีข้อดีข้อเสียอย่างที่ เซลเมย์เข้าใจก็คือหนึ่งเราควบคุมความเร็วได้เราควบเอ่อเราไต่ระดับเองได้แต่ข้อเสียคือถ้าเกิดว่าขาดความชำนาญเนี่ยอาจจะเกิดอันตรายได้นะพี่นะ
อืม ใช่ เพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยเป็นตัวคลัตช์มือด้วย ไม่ใช่ออโต้คลัตช์นะ
ใช่
เท่ากับว่าต้องควบคุมทั้งระดับเกียร์
อ่า
แล้วต้องควบคุมตัวคลัตช์ด้วยนะคะ
เลี้ยงคลัตช์อีกอ่าโอ้โห
เออ ถือว่าต้องใช้ทักษะพอสมควรเลย
มาดูในส่วนของเกียร์ออโต้กันบ้างพี่เตย
อ่ะ เกียร์ออโต้เนี่ย
ข้อดีข้อเสีย
อ่าสำหรับรุ่นนี้นะคะ เป็นออโต้ ซี วี ที นะ
อืม
ซึ่งข้อดีเห็นอยู่แล้วชัดๆ แน่ๆเลยก็คือขับง่ายกว่าน้องเมย์
อ่าใช่ใครก็ขี่ได้แล้วพี่เนาะ
อ่ะ ใช่แล้วพอเป็นเกียร์ออโต้ใช่ไหม ใครก็สามารถขี่ได้มันไม่ต้องใช้ทักษะในการเปลี่ยนเกียร์หรืออะไรเลย
อ่า
พอเราสตาร์ทรถเสร็จปุ๊บกดที่คันเร่งเนี่ยเราก็สามารถออกเดินทางได้เลยนะคะเพราะว่าตัวรถเนี่ยก็จะมีการ
อืม
change เปลี่ยนเกียร์แบบอัตโนมัติ
อ่า
มันจะให้ความ smooth ด้วยนะในการขับขี่เปลี่ยนเกียร์
อืม อ่าฮะ
แล้วก็ให้ความต่อเนื่องในกำลังการลากจูง
อืม
ได้ดีกว่า
อืมก็คือพูดง่ายๆถ้าเอาแบบเอาไปใช้งานหนักลากของเยอะๆเนี่ยโอ้โหตัวนี้ต้องเรียกว่าได้เหลือๆเลยนะพี่เนาะ
นะคะ ใช่แล้ว แล้วแรงบิดในรอบต่ำเนี่ยก็ทำได้ค่อนข้างดีด้วยนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นมันพอเวลาเราไปลากของเนี่ยแบบใช้กับงานหนักๆนะ มันก็จะทำให้แบบไปได้ smooth
อืม
นะไม่ติดขัดแล้วก็ลากได้ดีกว่า
อ
แต่ว่ามันก็จะจะมีข้อเสียนิดหน่อยในเรื่องของแบบว่าพอเป็นเกียร์ออโต้ก็คือความหนืดนั่นแหละ
ืม อืม
ทำให้แบบแรงทดเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ดีมากนะคะ
ความอ่า
เรื่องของความเร็วนั่นเอง
อ๋อนั่นก็เลยเป็นสาเหตุไหมพี่ที่ตัว Predator เขาไม่ได้ใส่หัวบอลลากจูงมา
อาจจะด้วย
อืมแต่ว่าจริงๆแล้วเราสามารถโมได้
นะ อ่า
อ่าแต่ว่าคือด้วยแบบเดิมๆจุดประสงค์ของเขาเนี่ยเขาเอาไว้ใช้ในลักษณะของแบบว่าการขับขี่แบบเร็วๆไหมพี่ที่ทำความเร็วอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ถูกต้องค่ะ ใช่แล้ว
อืมอย่างนี้นี่เอง
มีอีกคำถามหนึ่งที่ลูกค้าสงสัยกันบ่อยเขาจะถามกันมาว่าทำไมรถ
ค่ะ
ATV ที่เป็นเกียร์ manual ถึงทำแต่ไซส์เล็ก แล้วทำไมเกียร์ออโต้ถึงมีแต่ไซส์ใหญ่
อ่ะใช่อันนี้มี่ก็เคยสงสัยมีคำตอบไหมพี่
นะคะ ลูกค้าถามกันมาเยอะมากๆ จริงๆจะมีแค่รุ่นนี้รุ่นเดียวเลยนะ ที่อยู่ในไซส์ สองร้อยห้าสิบ ซีซี แล้วได้เป็นเกียร์ manual ก็คือตัว
ค่ะ
Predator แต่ถามว่าถ้าดูจริงๆแล้วเนี่ย อ่ะ น้องเมย์ลองดูจากขนาดนะ วันนี้เราจอดอยู่ข้างกันเลยเนี่ย
อ่า sizing คนละแบบเลย
ต่อให้ Predator เป็นไซส์ สองร้อยห้าสิบ ซีซี ขนาดเครื่องใช่ไหม แต่ตัวรถก็ยังมีความ
อืม ปราดเปรียวกว่า
อ่ะ เรียกว่ามันมีความเพรียวกว่า หรือพูดง่ายๆก็คือมันค่อนข้างดูเล็กกว่าเนาะ
อืม
ทั้งแบบการนั่งหรือการจะซ้อนหรือการขับอะไรอย่างเงี้ย
พื้นที่มันคนละแบบเลย
อ่ะ คือต่อให้บอกว่าเป็นขนาดเครื่องยนต์เนี่ย สองร้อยห้าสิบ ซีซี ก็จริงแต่ถือว่าขนาดรถเนี่ยก็ยังค่อนข้าง
คนละ
คนละแบบอะค่อนข้างเล็กกว่า
เมย์ว่า อ่าค่อนข้างเล็กกว่าใช่
นั่นเองนะคะ เนื่องจากว่าการที่เป็นเกียร์ manual เนี่ยมันให้ความคล่องตัวใช่ไหม
อืม
มันก็เลยไปบวกรวมกับไซส์รถที่เป็นขนาดไม่ใหญ่มาก
อืมอืมอืม
เพื่อเพิ่มความคล่องตัวในการใช้งานนะคะ
อ๋อ
มันก็จะให้ความคล่องตัวสูงหรือการใช้วิ่งในพื้นที่แคบอย่างในไร่ในสวน ที่แบบว่าเดินทางพื้นที่เล็กพื้นที่แคบนะคะคล่องตัวเข้าซอกซอยได้ดี
อืมอืมอ๋อ อ๋อแต่ถ้าเกิดเฮ้ยถ้าไปในเรื่องของการบรรทุกหนักขนของสมมติสวนทุเรียนอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ
การใช้ที่เป็นแบบอย่างเงี้ยแบบเกียร์ออโต้มันขี่ง่ายกว่า
ใช่แล้วพอเป็นรถที่เป็นคันใหญ่เนี่ยโดยส่วนใหญ่ก็จะไปใช้กับงานที่หนักขึ้นถูกไหมน้องเมย์
อืม ค่ะ
มันได้กำลังเครื่องที่ใหญ่ขึ้น ซีซีสูงขึ้นแปลว่าเขาต้องเอาไปใช้งานหนักขึ้นอย่างเช่นงานลากจูงบรรทุกของที่มีน้ำหนักเยอะๆการที่เป็นเกียร์ออโต้ก็อย่างที่บอกไปเลยว่าไอ้กำลังลากจูงมัน
อืม
smooth กว่า
อืมอืมอืม
นะคะเขาก็เลยเอามาเน้นใส่ในคันใหญ่กัน
อ๋อนึก feel เหมือนแบบรถบรรทุกอะไรอย่างเงี้ยนะพี่รถบรรทุกของอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่แล้ว แล้วแล้วพอรถคันใหญ่เนี่ยพอเป็นเกียร์ออโต้มันจะทำให้การควบคุมรถอะทำได้ง่ายกว่าขับขี่ได้ง่ายกว่าด้วย
อืมอืมอืมอันนี้เห็นด้วยนะพี่นะโอ้โหเฮ้ยวันนี้เป็นถือว่าเป็นความรู้ใหม่เลยนะ
นั่นเอง นะคะ อ่า
เอฟ ซี หลายคนน่าจะสงสัยเหมือนกันจริงๆนั่นแหละ
ใช่แล้วยังไม่หมดแค่นี้นอกจากเรื่องของความเหมาะสมหรือการใช้งานก็อาจจะยังมีคนสงสัยว่าแล้วการดูแลรักษาล่ะ
อ่ะทำยังไงพี่
สองตัวนี้มันต่างกันไหมนะคะ
ค่ะ
อย่างเกียร์ manual เนี่ยมันอาจจะมีความยุ่งยากเพิ่มมาอีกนิดนึงเพราะว่ามันจะมีเรื่องของน้ำมันเกียร์
อืม
มันจะต้องมีการเติมหรือมีการถ่ายน้ำมันเกียร์
อืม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 
นั่นเองนะคะแต่พอมาเป็นเกียร์ออโต้ใช่ไหมตัวนี้มันเป็นออโต้ ซี วี ที
ค่ะ
ก็คือตามระบบเนี่ยเขาบอกมันเป็นตัวคลัตช์แห้ง
อืม
เปลี่ยนเกียร์แบบแห้งเพราะฉะนั้นมันก็จะตัดปัญหาตรงนี้ไป
อืม อ๋อเหมือนแบบเรามีรถยนต์แล้วนะพี่เนาะ
อ่า
ระบบคล้ายๆรถยนต์เลยนะคะใครแบบเป็นเกียร์แบบอย่างเงี้ยก็ต้องมีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์น้ำมันเครื่องอะไรอย่างเงี้ยเนาะอืมอย่างงี้นี่เองพี่แล้วอย่างงี้อันไหนดีกว่ากันล่ะถ้าอย่างนั้น
ใช่ค่ะ อ่ะจะบอกว่ายังไงดีมันขึ้นอยู่กับการใช้งานของทุกคนนะคะสุดท้ายแล้วเนี่ย
อืม
เพราะว่ามันมีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกัน
อืม
ขึ้นอยู่กับประเภทการใช้งานมากกว่าอย่างสมมุติใครที่อยากได้เกียร์ manual เนี่ยอาจจะเหมาะกับการใช้งานที่แบบว่าเน้นความคล่องตัวทั้งการใช้งานแบบเพื่อความบันเทิงก็ได้นะเดี๋ยวนี้แบบว่าสนามเช่าที่แบบขับเล่นแบบ
อ่า อ่าอ่า อ่าอ่าอ่า
อ่ะลุย
เขาเรียกว่าเป็นแบบพวก adventure หน่อยนะคะแบบเนินภูเขาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมพี่
ๆอ่ะ ใช่แล้วนะคะก็อาจจะใช้เป็นเกียร์ manual ได้ได้ความคล่องตัวนะคะได้ความเร็วได้รอบอะไรอย่างนี้
ค่ะ
หรือถ้าเกิดสมมุติใครที่อยากได้เป็นเกียร์ออโต้เนี่ยมันก็จะเหมาะกับการใช้งานที่เน้นเป็นงานหนัก
บรรทุกของอะไรอย่างงี้ลากจูงอะไรอย่างงี้เนาะ
อ่ะ ใช้แล้วนะคะการบรรทุกการลากจูงหรือขึ้นเนินชันก็ตามแต่นะคะสำหรับเกียร์ออโต้เนี่ยก็จะให้สมรรถภาพที่ดีกว่า
ก็อย่างที่บอกเนาะขึ้นอยู่การใช้งานเอาเป็นว่า เอฟ ซี คนไหนเนี่ยที่ดูคลิปนี้นะ
อ่า
มาบอกกันหน่อยว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยพอมาเทียบกันแล้วเนี่ยชอบแบบไหนมากกว่ากัน
อ่าชอบแบบไหนมากกว่าแล้วก็อยากจะได้เป็นแบบเกียร์ออโต้หรือเกียร์ธรรมดามากกว่า
อ่า ใช่เพราะบอกเหตุผลด้วยก็ดีนะเราจะได้แบบเฮ้ยเก็บไว้ว่าอ๋อพอเห็นคนใช้งานก็จะประมาณนี้นะแบบสนใจแบบนี้อยากได้แบบนี้อะไรแบบนี้นะพี่เนาะ
อืม อ่า ใช่แล้ว
อ่ะโอเคนะคะ เอฟ ซี คนไหนเนาะสงสัยเกี่ยวกับ ATV พี่เตย
อ่า
เออสามารถแบบสอบถามกันได้ใต้วิดีโอนี้เนาะ
ใช่แล้วคำถามอื่นๆนะคะใครมีคำถามที่สงสัยเกี่ยวกับตัว ATV นะคะก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะคะได้เลย
เพราะเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะแบบมีข้อสงสัยแต่ว่าไม่รู้จะไปถามใครเนาะพี่เนาะ
อืมนะคะ
มาถามกันได้นะคะเราก็จำหน่าย ATV มาสักพักใหญ่ๆแล้วนะพี่นะ
ใช่แล้วนะคะ
ก็มีคำถามหลากหลายมากมายมาก อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคำถามที่ลูกค้าถามกันบ่อยมากเลย
ใช่แล้ว
โอ้โห
ส่วนใครนะคะที่สนใจนะคะทั้งสองรุ่นนี้เลยนะคะ หรือจะเป็นรุ่นอื่นๆอีกนะคะทั้งตัวเกียร์
อืม
manual เนี่ยเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยห้าสิบซีซีก็มีอีกหลายรุ่นนะคะ สามารถติดต่อที่ช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ
อ่า หรือว่าจะเป็นคันใหญ่แบบนี้ก็มีจำหน่ายนะคะ
อ่ะ
ตั้งแต่ สองร้อยห้าสิบซีซีจนไปถึง พันซีซีเลย
ใช่แล้วนะคะ
โอ้โหก็คือจำหน่ายหลากหลายมากนะคะ โอเค สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณลูกค้ามากๆเลยนะ เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้านะคะว่าเราจะรีวิวอะไร
ใช่แล้วค่ะ
หรือว่าเราจะมาตอบคำถามอะไร เอฟ ซี อีกนะคะ
ใช่แล้วนะคะ ก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
โอ้โห อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยพี่เนาะ
อืม
โอเค เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ